ไปแล้ว เดินทางกลับ นั่นคนหากินก็หากินปุ้นนะครับเด้อ ล่องหมองนะครับเด้อ น้ำโขง น้ำโขงหรือน้ำของนะครับเด้อ สดสดสดดิ เนาะ ปอกกลับบ้านกันละเนาะ ป๋าถ้าจะขึ้นนะครับ ผ่อเฮือนักหาป๋าน้ำกก น้ำของนะครับ สบายเด้อ เซาะล่องเฮือไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ โอ้ ตะลันตะลานนะ นี่ครับนี่ เฮือลำนั้นออกไปแล้วครับเนอะ ครับ อันนี้เฮือไทยนะครับเนี่ย เปิ้นมีข้อตกลงกันว่านะครับเนอะ เฮือไทยนะครับเนอะ ส่งพี่น้องตาง สปป. ลาว ข้ามแดนไปฝั่งปุ้นนะครับ ต่ออันน่ะ บ่สามารถจะฮับคน สปป. ลาวเข้ามานะ ตี๋ล้อเปล่ามานะครับเนอะ พี่น้อง สปป. ลาวเหมือนกัน เอาคนเปิ้นมาส่ง เปิ้นก็ตี๋ล้อเปล่าไปนะครับ มีข้อตกลงกันที่ ก็ดีอย่างหนึ่งครับเนาะ แบ่งสรรปันส่วนกันในเรื่องการทำมาหากินเนาะ อันนี้คนไทยก็ได้ไปละนั่นนะ นี่ละ ว่าเฮือตรงนี้จะได้ว่ามันนักมันหลาย แต่จะได้บ่ออกเนี่ย เปิ้นจะมีคิวของเปิ้นนะครับเนอะ คิวแต่ละว่า วันนี้คิวไผคิวไผนะเนาะ พอแล้ว นั่นก็ออกไปละ เฮือไทยเด้อ ธงชาติไทยปิวแวดแวดแวดอะนะ สำหรับพี่น้อง สปป. ลาว อันนี้เปิ้นมาส่งเจ๊าละ เปิ้นมาตั้งแต่ 5 โมง 6 โมงนะ 5 โมง 6 โมงเจ๊านะ เปิ้นส่งแล้วเปิ้นก็ตี๋กลับไปนะ เป็นหน้าที่ของเฮือไทยละ จะต้องส่งพี่น้อง สปป. ลาวกลับไปยังฝั่งแขวงบ่อแก้วนะปุ้นนะ บางท่านบางคนนี่ยังบ่หันเฮือทางพี่น้อง สปป. ลาวนะครับเนอะ มันเป็นอี้เป็นข้อตกลงกันนะ และจะมีเฮือแหมประเภทหนึ่งก็เฮือพี่น้อง สปป. ลาวเปิ้นเหมาลำมานะ ต้องเสียค่าจอด จะแปงกว่าเปิ้นสักหน่อยหนึ่งนี่นะครับเนอะ พอแล้ว นะครับเนาะ นั่นไปละ เอาไปอีกก่อนเนอะครับ นี่ ต้าเฮือจุดผ่อนปรนไทยลาวบ้านแจ่มป๋องนะครับเด้อ